เรื่องย่อละครสาวน้อยร้อยล้าน น้อยเด็กสาวบ้านนาหน้าตาคมขำ ผู้มีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงลูกทุ่ง เธอมีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง น้อยอาศัยอยู่กับยายคำและป้าเพนรวมทั้งมะลิลูกพี่ลูกน้องที่ตั้งตนเป็นศัตรูกับน้อยมาตั้งแต่เด็ก น้อยกำพร้าพ่อแม่ ด้วยแม่ของน้อยหนีตามพระเอกลิเกไปและท้องกลับมา เมื่อคลอดน้อยได้ไม่นานแม่ก็ตายจากไป น้อยเคารพและรักป้าเพนเหมือนแม่แท้ๆ ในขณะที่ป้าเพนลึกๆแล้วกลับแอบเกลียดน้อยอยู่ในใจ ที่แกล้งทำดีกับน้อย เพราะหวังจะขายน้อยเพื่อปลดหนี้เสี่ยเข้ม หนุ่มใหญ่วัย40 นักธุรกิจกว้างขวางและมีอิทธิพลในจังหวัด มะลิก็ยิ่งเกลียดน้อยมากขึ้น เพราะว่าน้อยได้ใจนโม หนุ่มหล่อเด็กวัด ซึ่งเป็นคนที่มะลิรักสุดหัวใจและอยากได้เป็นสามี นโมรักน้อยมาตั้งแต่เด็ก ส่วนมะลิเป็นได้แค่เพียงน้องสาวเท่านั้น จึงทำให้มะลิแค้นใจ และคิดแผนทำลายความรักของทั้งคู่ ถึงกระทั่งยุให้เสี่ยเข้มกดดันป้าเพนผู้เป็นแม่ เกลี้ยกล่อมให้น้อยมาเป็นเมีย โดยหารู้ไม่ว่าเป็นอุบายของเสี่ยเข้มที่จะหลอกพาน้อยไปขายซ่องที่กรุงเทพ น้อยอยากจะดังอย่างดวงยี่หวา นักร้องลูกทุ่งซุปตาชื่อดัง นโมสนับสนุนเป็นกำลังใจให้น้อยเสมอมา เขาเก็บเงินจากการรับจ้างทำงานในศูนย์ฝึกช้าง และจากการพาพายกุจีไปออกงานโชว์ต่างๆ แล้วซื้อเครื่องเล่นซีดีพกพาให้น้อยฟังเพื่อฝึกร้องเพลง น้อยดีใจและสัญญาว่าจะไม่ทำให้นโมผิดหวัง นโมพาน้อยตระเวนประกวดร้องเพลงตามงานต่างๆ ยิ่งทำให้ความรักของทั้งคู่ดูลึกซึ้งมากขึ้น ในงานกาชาดประจำจังหวัดได้จัดให้มีการแข่งขันประกวดร้องเพลงชิงถ้วยผู้ว่า น้อยเข้าร่วมการประกวด เมื่อน้อยขึ้นโชว์เสียงบนเวที น้ำเสียงของน้อยไปสะดุดหูคัมภีร์ ลูกชายมาดเนียบของเจพร เจ้าของค่ายเพลงเสียงทองโปรโมชั่น ที่มาเป็นกรรมการในวันนี้ คัมภีร์หลงในน้ำเสียงและความน่ารักของน้อย จึงสนใจจะติดต่อทาบทามน้อย ให้ไปเทสเสียงที่บริษัท แต่ยังไม่ทันพบก็มีเหตุการณ์ทำให้ไม่ได้เจอกัน ในวันถัดมา บ้านกำลังจะโดนเสียเข้มยึด ป้าเพนจึงแอบไปขายน้อยให้เสียเข้มเพื่อล้างหนี้ เสียเข้มขังน้อยไว้ในห้อง เพราะต้องการจะขายน้อยเข้าซ่อง ทางด้านนโมแอบได้ยินก็รีบไปช่วยน้อยที่บ้านเสียเข้มทันที และได้พาน้อยหนีไปตั้งหลักที่กรุงเทพ แต่แล้วความโชคร้ายก็มาตกอยู่ที่มะลิ เมื่อเสียเข้มส่งคนมาฉุดมะลิ เพื่อเอาไปทำเมียและส่งขายซ่อง ยิ่งจุดชนวนให้มะลิเจ็บแค้นและเกลียดชังน้อยยิ่งขึ้น น้อยและนโมต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบต่อสู้ชีวิตในกรุงเทพ น้อยตะลอนร้องเพลงเปิดหมวกตามที่ต่างๆ โดยมีนโมเล่นแคน เรียกความสนใจจากคนที่ผ่านไปผ่านมาได้ไม่น้อย ส่วนมะลิหนีออกจากซ่องของเสี่ยเข้มสำเร็จ แล้วมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ เพื่อหนีและตามล่าล้างแค้นน้อย และมะลิก็ได้ไปทำงานเป็นแดนเซอร์ในวงของดวงยี่หวา ระหว่างนั้นมะลิก็ได้รู้จักเสี่ยวินัย เจ้าของร้านอาหารชื่อดัง มะลิยอมเป็นเมียเสี่ยวินัยเพื่อยกฐานะตัวเองให้ดีขึ้น คืนหนึ่ง เสี่ยวินัยเจอน้อยที่กำลังร้องเพลงเปิดหมวกอยู่ จึงชวนน้อยไปร้องเพลงที่ร้านอาหาร แต่น้อยก็ได้เป็นแค่เด็กล้างจานอยู่หลังร้าน เพราะจริงๆแล้ว เสี่ยวินัยอยากได้น้อยเป็นนางบำเรอ เมื่อสบโอกาส เสี่ยวินัยจึงใช้กำลังปลุกปล้ำน้อย แต่นโมมาช่วยไว้ได้ทัน สุดท้ายน้อยก็ต้องกลับมาทำงานเป็นเด็กปั๊ม แต่น้อยก็ไม่เคยลืมความฝันที่อยากเป็นนักร้อง น้อยตัดสินใจใช้ความกล้าเข้าไปสมัครเป็นนักร้องที่บริษัทเสียงทองโปรโมชั่น อาทิตย์สไตลิสต์รับไว้ แต่ให้น้อยไปทำงานเป็นแดนเซอร์ ทำให้มะลิได้เจอกับน้อย มะลิเปิดศึกกับน้อยทันที โดยจิกหัวน้อยใช้เยี่ยงทาส ระยะหลัง ดวงยี่หวานักร้องเบอร์หนึ่งของบริษัทเสียงทองโปรโมชั่น ชอบท้าทายเจ๊พร เกเรไม่มาขึ้นแสดงคอนเสิร์ต ซึ่งเจ๊พรก็เบื่อในความอหังการของดวงยี่หวาจนเกินทนแล้ว แม้ว่าคัมภีร์ลูกชายคนเดียวของเจ๊พรจะคอยกำราบ และเกลี้ยกล่อมดวงยี่หวาในฐานะเมียลับแล้วก็ตาม แต่ดวงยี่หวาก็ยังเหิมเกริมอยู่ดี และในคอนเสิร์ต ดวงยี่หวาไปดื่มกับเพื่อนจนเมาไม่ได้สติ ทำให้ขึ้นคอนเสิร์ตไม่ได้ อาทิตย์และเจพรจึงแก้ปัญหาโดยให้น้อยร้องเพลงแทนดวงยี่หวา เมื่อน้อยมีโอกาสได้ขึ้นเวทีร้องเพลง น้อยก็ไม่ทำให้คนดูผิดหวัง หลังจากนั้นน้อยจึงถูกปั้นให้เป็นนักร้องหน้าใหม่ ในนามสาวน้อยร้อยล้าน และน้อยก็ได้ดังในชั่วข้ามคืน ดวงยี่หวาโกรธจัดที่น้อยกำลังจะมาแย่งทุกอย่างไป เลยลาออกไปอยู่ค่ายเพลงอื่น เพราะคิดว่าเจพรจะต้องเสียใจที่ทำกับตนแบบนี้ ดวงยี่หวาแอบสืบมารู้ว่าเสี่ยวินัยเคยคิดจะเคลมน้อย จึงใช้เสี่ยวินัยเป็นเครื่องมือ โดยให้มะลิปล่อยคลิปฉาวระหว่างน้อยกับเสี่ยวินัย ทำให้น้อยเสียชื่อมาก เช้าวันต่อมามีการนำเสนอข่าว ว่าสามารถจับมือดีที่ตัดต่อคลิปฉาวของน้อยกับเสี่ยวินัยได้ แต่เพียงคล้อยบ่ายในโลกโซเชียลก็เริ่มเผยข่าว ว่าคนที่อยู่ในคลิปที่แท้เป็นสามีตัวจริงของน้อย เพราะมีปาปารัสซี่ได้แอบถ่ายรูปนโมกับน้อยอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2 น้อยถูกเจ๊พรกับคัมภีร์เรียกตัวไปพบ และต่อว่าอย่างรุนแรง คัมภีร์เรียกให้นโมไปพบ และบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะทำให้น้อยเสียชื่อเสียง คัมภีร์ขอร้องให้นโมลาออกจากวง นโมยอมออกจากวงเพื่อรักษาชื่อเสียงของน้อยไว้ คัมภีร์ให้น้อยแถลงข่าวว่าเธอกับนโมไม่ได้เป็นอะไรกัน เป็นเพียงเพื่อนที่มาจากบ้านเดียวกันเท่านั้น นโมจึงตีตัวออกห่างไปอย่างเศร้าใจ นโมเสียใจกลับไปพักใจที่หมู่บ้าน ในขณะที่นโมเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ที่นโมกับน้อยเคยพอดรักกัน นโมนึกถึงเพลงที่เคยแต่งให้น้อยแต่ยังแต่งไม่จบ นโมจึงตั้งใจแต่งเพลงจนเสร็จ และนโมก็ไม่รอช้า เอาเพลงที่แต่งมาให้น้อย โดยฝากให้คัมภีร์เอาไปให้น้อยร้อง คัมภีร์รับปาก แต่ลับหลังก็วางทิ้งไว้บนโต๊ะอย่างไม่ใส่ใจ มะลิแอบมาเห็น และมองเห็นโอกาสทำร้ายน้อย จึงแอบถ่ายเนื้อเพลงไปให้เสี่ยเชน เจ้าของค่ายเพลงที่ดวงยี่หวาสังกัดอยู่ วางแผนที่จะทำให้นโมเข้าใจผิด ว่าน้อยไม่ยอมร้องและไม่ต้องการเห็นหน้านโมอีกต่อไป นโมเสียใจจึงยกเพลงนี้ให้กับดวงยี่หวา และยินยอมเซ็นลิขสิทธิ์ให้เสี่ยเชน ส่วนเจ๊พรเดินมาเห็นเนื้อเพลงของนโมที่วางไว้ ก็รู้สึกชอบเพลงนี้ทันที ถามหาว่าใครเป็นคนแต่ง จังหวะนั้นเอง คัมภีร์เดินเข้ามาก็แอบอ้างว่าเป็นเพลงของตัวเอง เจ๊พรเอาเพลงใหม่ไปให้น้อยฟัง เมื่อน้อยได้ยิน รู้สึกทันทีว่าเป็นเพลงของนโม น้อยไม่บอกใครว่าตัวเองรู้จักเพลงนี้ดี น้อยรู้ว่าคัมภีร์โกหก แต่ก็เก็บความรู้สึกไว้ ถึงแม้จะรู้ความจริงว่าใครเป็นคนแต่ง แต่ชีวิตก็ต้องก้าวต่อไป น้อยมาไกลจนเกินกว่าจะหันหลังกลับ เวลาต่อมา ซิงเกิลเพลงที่นโมแต่งเนื้อร้อง ถูกนักร้องทั้งสองคนมาขับร้อง และเปิดตัวในวันเดียวกัน น้อยและค่ายเพลงของเจ๊พรถูกฟ้องร้อง โทษฐานก๊อปปี้เพลงบริษัทคู่แข่ง เรื่องนี้ทำให้น้อยและเจ๊พรเสียหายอย่างใหญ่หลวง ดวงยี่หวาแถลงข่าว ว่าคนที่แต่งเพลงนี้คือนโม และบอกว่านโมเอาเพลงนี้มาขายให้ตน แต่ถูกค่ายเจ๊พรขโมยไป น้อยเสียใจมาก ไม่คิดว่านโมจะทำกับตนได้ขนาดนี้ ต่อมาชื่อเสียงของน้อยเริ่มตกต่ำ น้อยรู้สึกท้อแท้ แต่เจ๊พรก็พูดให้กำลังใจน้อย ว่าคนเราจะขึ้นสูงหรือต่ำ ขอเพียงอย่าลืมบุญคุณ พร้อมกับชวนน้อยให้กลับไปสู้ เจ๊พรกับคัมภีร์ก็เริ่มวางแผนโปรโมท ในวันโปรโมทวันแรก เมื่อดีเจเปิดเพลงนักร้องบ้านนอก ดูเหมือนว่าผู้ชมทางบ้านจะไม่ค่อยสนใจ แต่พอฟังเพลงนี้จบ ผู้ฟังต่างก็อึ้ง และน้อยก็เริ่มกลับมาดังอีกครั้ง ส่วนมะลิเกิดท้องกับเสี่ยวินัย แต่เสี่ยวินัยไม่รับผิดชอบ เพราะรู้ว่ามะลิเคยมีอะไรกับเสี่ยเข้มมาก่อน มะลิโกรธจะเข้าทุบตีเสี่ยวินัย แต่ถูกเสี่ยวินัยซ้อมอย่างทารุณ หวังจะให้มะลิแท้ง มะลิเสียใจคิดจะไปทำแท้ง แต่นโมห้ามไว้ และนโมขอรับเด็กในท้องของมะลิเป็นลูกของตน เมื่อน้อยได้ข่าวมะลิกับนโมก็เสียใจ คัมภีร์ใช้โอกาสที่น้อยอ่อนแออ้อนขอแต่งงาน น้อยตอบรับทันที ดวงยี่หวารู้เรื่องที่น้อยกับคัมภีร์จะแต่งงานกันก็ยิ่งแค้น จึงวางแผนกับเสี่ยวินัยจะกำจัดน้อยให้เด็ดขาด ดวงยี่หวาหาทางทำร้ายน้อยทุกวิถีทาง ถึงขั้นจะเอาชีวิต โดยการตัดสายเบรกรถยนต์ทำให้น้อยประสบอุบัติเหตุจนตาบอด แพทย์บอกว่าทางเดียวจะกลับมามองเห็น ต้องรอให้มีคนมาบริจาคดวงตาให้เท่านั้น น้อยเสียใจมาก ในขณะที่น้อยกำลังเสียใจ นโมก็ได้เข้ามาพูดขอโทษน้อยที่ไม่รักษาสัญญาที่จะดูแลน้อยให้ดี น้อยบอกให้นโมกลับไปดูแลมะลิและลูก มะลิสำนึกผิดเลยมาพูดความจริงกับน้อย ว่าลูกในท้องไม่ใช่ลูกของนโม นโมและน้อยจึงเข้าใจกัน เจพรได้รับแจ้งจากตำรวจว่ารู้ตัวคนบงการที่ทำให้น้อยเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ ซึ่งก็คือเสี่ยวินัยกับดวงยี่หวา อนาคตของดวงยี่หวาต้องจบลงเพราะถูกตำรวจจับ และแล้วน้อยก็กลับมามองเห็นได้อีกครั้ง เพราะยายคำที่กำลังจะตาบอด สละสิทธิ์รับดวงตาที่มีผู้บริจาคให้ เพื่อมอบให้กับน้อย หลังการผ่าตัด น้อยขอให้นโมเป็นผู้เปิดตาให้ เพราะอยากเห็นคนรักเป็นคนแรก ทันทีที่น้อยลืมตา น้อยก็ได้เห็นน้ำตาของนโมที่ไหลออกมาอย่างตื้นตันใจ น้อยและนโมสัญญาต่อกันว่าจะไม่จากกันไปไหนอีก โดยน้อยก็ยังคงตระเวนแสดงดนตรีต่อไปในฐานะดาวค้างฟ้า เช่นเดียวกับดวงยี่หวาพาฝันที่ยังคงเป็นนักร้องชื่อก้อง และดาวเด่นในทัณฑสถานหญิง ติดตามชมละครสาวน้อยร้อยล้าน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางไทยทีวีสีช่อง 3 เริ่มตอนแรกวันพุธที่ 6 มกราคม 2559